สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งน้าฝนขุดปลาไหลครับผม ขุดปลาไหลครับผม
ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปละ
ไปละ
โอ้ย มาฮอดก็ไปโลดเนาะ
ทำตามบักโจกนี่ นี่นะ ฮูมัน
เอาบ่ทัน บ่ทัน
โอ้ย แล้ว
โอ้ย มันบ่ทันได้ออกพุ้นดอก
มันขึ้นมาอยู่ มันขึ้นมาเทิงอยู่
โอ้โห
เอาแล้ว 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 เฮ้ย
จับโซ่
ไหนครับ ไหน
ฮะ
จับโซ่นี่แม่กำลัง
โอ้ สุดยอด
ยอดเลย
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
ผ่าน
ใส่ถุงยาง ใส่ถุงยาง
โอ้ย ขยาย ขยาย
ขยายมันใหญ่นี่
มันบ่มีตัวใหญ่ว่ะ รุ่นนี้แหละ
รุ่นนี้ได้จัก 50 โตก็ครึ่งถุงปุ๋ยแล้ว
เบิดฮูแล้วว่าบาด เบิดแล้ว ไว้ยำมัน แม่นตัวนี้ก็ได้ น้อยๆ นี่
เอาอีก
โอ้ย โอ้ย เห็นอยู่ มันตัวน้อย
กำลังจกหาฮูครับ มีฮูน้อย ฮูใหญ่ยังบ่เห็นครับผม
เอาบ่ เอาบ่ ตัวน้อย ตัวน้อย
เอาไปใส่ปลาดูบ่ หามันกินเนาะ
โอ้ย บ่ว่าหากินแล้วกินดีดี
บ่ ตัดตอนนึง
ตอนใส่ได้
บ่ใหญ่
ขวดแล้วครับ ขวดแล้ว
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 กำลังแล้ว กำลังเห็นตัวมัน
ขวดฮูปลาไหลครับ เบิ่งทีมงานครับ
ทีมงานว่ะ เฮ้ย หลอกมันซื่อ
นอนหูหลอก
มันขึ้นแล้วมันบ่ลง มันบ่เฮ็ด เบิดเดี๋ยว
บุญมา